สวัสดี นี่เฮียเอง วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องเส้นสมอง เส้นสมองที่ดีเป็นยังไงเรามาดูกันก่อน อันดับแรก เส้นสมองที่ดีต้องเป็นเส้นที่คมชัดลึก เส้นเล็กไม่หนา ปลายคมเหมือนเราตวัดแปรงอะไรประมาณนั้น เส้นสมองที่ดีต้องไม่มีเกาะ ไม่มีเครื่องหมายร้าย มามาทับเส้นอย่างนี้เป็นต้น เรามาดูกันว่าเส้นสมองแต่ละเส้นชี้ไปตำแหน่งต่างๆบนสันมือเนี่ย มันจะบอกอะไรเราได้บ้าง เรามาลองดูกันนะ จุดที่หนึ่ง จุดที่สอง จุดที่สาม จุดที่สี่ คือจุดนี้ อ่า จุดที่หนึ่ง จุดแรกคือเส้นสีฟ้า สังเกตว่าเส้นสมองจะค่อนข้างตรง ชี้มาบริเวณเนินอังคารสูง ความหมายของเส้นสมองลักษณะนี้คือ เป็นคนที่คิดอะไรเร็ว มุทะลุดุดัน ตัดสินใจแบบไม่คิดเยอะ อยากทำก็ทำเลย ไม่ต้องวางแผนอะไรเป็นต้น ถ้ามีเรื่องก็พร้อมใส่เลย นี่คือเส้นสมองลักษณะที่หนึ่ง เส้นที่สอง จะเป็นเส้นที่โค้งต่ำลงมาหน่อยสีเขียว จะอยู่บริเวณระหว่างเนินอังคารสูงกับเนินจันทร์ตอนตอนบน ก็จะเป็นเส้นสมองที่ดี ดีในระดับหนึ่งคือเป็นคนที่ตัดสินใจอะไรได้เด็ดขาดรวดเร็ว แล้วก็มีการวางแผนพอสมควร ส่วนเส้นที่สาม เส้นสีแดง เส้นก็จะชี้โค้งต่ำลงมาอีก อยู่ประมาณเนินจันทร์ส่วนล่าง ก็จะเป็นคนที่ตัดสินใจช้า ใช้เวลาในการตัดสินใจเยอะ มีแผนการรองรับ เป็นคนที่คิดเยอะ คิดมากนั่นเอง เส้นที่สี่ เส้นสีชมพู เส้นนี้จะชี้ลงมาต่ำสุดเกือบถึงส้นมือ เกือบถึงกลางมือเลย เส้นนี้หมายความว่า เป็นคนที่คิดมาก ขี้กังวล จินตนาการสูง เพ้อฝัน อยู่ในโลกของความคิด ซึ่งเส้นนี้พบบ่อยในคนที่มักจะเป็นโรคเครียดกังวล ผู้ใดมีเส้นในมือลักษณะนี้ก็ระวัง เตือนจิตเตือนใจตัวเองเยอะๆนะครับ เอาละครับ สำหรับวันนี้เรื่องเส้นสมองเราก็จบลงเท่านี้ ใครมีปัญหาอะไรสอบถามได้ เดี๋ยวเฮียจะไปตอบคำถามให้ ถ้าเฮียว่างนะคะ บ๊ายบาย